เชิญครับ
จริงๆก็เหนือความคาดหมายครับที่ได้มาเรียนนะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับตัวผมมากนะครับ แล้วก็คิดว่าจะกลับไปพัฒนาตามหัวข้อแล้วก็ตำราที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดรบัญญัตินะครับ แล้วก็อาจารย์พัฒน์ด้วยนะครับ ที่สนับสนุน ผมแล้วก็พี่หนึ่งนะครับ ให้ได้มาเรียนแล้วก็รู้จักเพื่อนๆในคอร์สนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านครับที่ช่วยแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็มุมมอง วิชาชีพของตัวเองนะครับ ให้พวกผมเนี่ยได้รับรู้รับทราบนะครับ ยังมีอีกหลายมุมเลยครับที่ ผมคิดว่าเราจะต้องศึกษากันและกันนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือกันและกันหลังจากนี้นะครับ ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้เยี่ยมมาก ถัดไปครับ เชิญน้องแพรวครับ น้องแพรวน้องเล็กจ้ะ เดี๋ยวให้พี่ใหญ่คนสุดท้ายเลย อ่า เชิญครับน้องแพรว
ค่ะก็ขอบคุณ อาจารย์บัญญัตินะคะแล้วก็แม่นะแล้วก็ผู้เข้าร่วมอบรมทุกคนนะคะก็หนูได้รับประสบการณ์ดีๆมากค่ะเหมือนได้ฟังพี่ๆทุกคนจากเอ่อประสบการณ์ต่างนะคะแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจที่หนูก็ไม่ไม่เคยรู้มาก่อนค่ะแล้วก็อย่างที่บอกเป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านค่ะทำให้ ได้รู้ว่าได้รู้จักคน มากขึ้นค่ะ แล้วก็เหมือนได้รู้ว่าการพูดควรที่จะ ทำตัวยังไง การนำเสนอควรเป็นยังไง แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่ให้คำปรึกษานะคะในเรื่องของโครงการแล้วก็ การดำเนินการต่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สุดยอดน้องแพรว อ่ามาน้องชัด โอ้น้องแพรวคมมากนะ คมมาก โอ้โห ชัดเจนเลย อ่ะ น้องชัดจ๋า เชิญจ้ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณอาจารย์บัญญัตินะคะแล้วก็คุณแม่นาค่ะที่เอ่อได้จัดโครงการนี้แล้วก็เชิญชวนชัดเข้ามาร่วมโครงการนี้ค่ะ สิ่งที่ได้รับในวันนี้นะคะก็คือการได้เป็นวิทยากรค่ะ ทั้งในเรื่องของสามสอนะคะสนุกส่วนร่วมแล้วก็สาระค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ ท่านผู้เข้าร่วม อบรมทุกท่านค่ะที่ให้คำแนะนำให้การสนับสนุนค่ะในการทำโครงการนะคะที่จะไปนำเสนอค่ะ ได้คำแนะนำคำชี้แนะคำติชมต่างๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ อ่า ปรบมือให้น้องชัดหน่อยครับ อ่า ถัดไปพี่หนึ่งนะ เรียงไปสุดท้ายเลย เชิญครับ อ่า
ก็อันดับแรกนะครับต้องบอกว่าสองวันนี้ผมได้เยอะมากนะครับ จริงๆอาชีพนักวิทยากรเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่มีไม่อยู่ในหัวผมเลย เพราะเพราะมันห่างกับไลฟ์สไตล์ผมมากนะครับ
ครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์บัญญัตินะครับท่านแรกนะครับ ที่กรุณาให้ผมเข้ามาในคอร์สนี้นะครับ แล้วก็หมีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผมเลย หมีถือว่าเป็นเด็กแต่เป็นเด็กที่ไม่ธรรมดานะครับมีอะไรหลายอย่างที่ผมต้องเอาไปเลียนแบบในอนาคตนะครับ
อืม
พี่สาวรสนะครับ ก็ถือว่าสาวสาวนีสาวนี
พี่เสาวรส
ขอ ขอขอโทษ
แสดงว่าหิวแล้วพี่แสดงว่าหิว หิวแล้ว
ก็มีหลายๆอย่างครับที่ที่ผมทึ่งในพี่พี่สาวนีนะอ่าครับ
อ่าครับ ใช่อาจารย์ก็ทึ่งอืม
ดูเหมือน ไม่มีอะไร แต่เป็นคนที่มีอะไรเยอะนะครับนะครับ
โอ้โห พี่
ตัวตัวต่อไปก็พี่ปุ้มนะครับ แล้วก็พี่หญิงนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าสองท่านสองท่านก็เป็นต้นแบบของผมนะครับ ต้องบอกว่าสองท่านเนี่ยเป็นวิทยากรมาก่อน เป็นอาชีพที่ไม่เคยอยู่ในหัวผมเลยนะครับ
ครับ
ผมไม่มีปีกคิดอย่างนี้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ได้ตัวอย่างวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ส่วนน้องอีกสองท่านนะครับน้องแพรวกับน้องชัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเด็กนะครับ แต่ก็เป็นเด็กที่มีความสามารถนะครับ
อืม
สามารถ พูดได้ขนาดนี้แล้วสามารถเขียนงานออกมาได้เยอะนะครับ สังคมมองว่าน่าจะเป็นอนาคตของการที่ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ผมได้วันนี้ขอบคุณมากครับ
สุดยอดมากคมมากพี่หนึ่งโอ้ประทับใจเลยอ่ะพี่อั๋นครับพี่อั๋นตรงนี้ก็ได้ไม่อะไรพี่อั๋นสบายสบาย อืม
ครับครับก็ อ่าผมก็ขอขอบคุณนะครับดรบัญญัตินะครับ แล้วก็อ่าดร อ่าเลิศชัยนะครับ เพื่อนของอาจารย์อีกทีหนึ่งครับที่แนะนำนะครับให้มาพัฒนาเกี่ยวกับ skill เรื่องของการเป็นวิทยากรนะครับ เพราะว่าทางทางสายงาน safety นะครับ มันเป็นด้วยด้วยอาชีพของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ต้องบรรยายต้องอบรมนะครับ ให้กับกลุ่มต่างๆนะทั้งผู้รับเหมาเด็กนักศึกษาอะไรต้องต้องใช้บ่อยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่มาเรียนในวันนี้นะครับ ก็เสริมสร้างนะครับความมั่นใจแล้วก็ทักษะต่างๆนะครับ เพื่อเอาไปพัฒนาต่อให้แบบผู้เข้าอบรมเนี่ยดูให้ให้ความเชื่อถือเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็แล้วก็วันนี้ที่มาอบรมกับพี่ๆน้องๆนะครับ ของแต่ละท่านเนี่ยดูจากโปรไฟล์แล้วมีความมากความสามารถทุกคนเลยนะครับ
อืม
ถึงจะเป็นน้องแต่ว่ามีความคิด create ที่แบบเป็นเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ
อืม
นะเห็นช่องทางในอนาคตแล้วนะครับนะซึ่งเราก็อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์ของน้องๆเหมือนกันใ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 นด้านมุมมองความคิดด้วยนะครับ ก็ผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณพี่อั๋นครับอ่าต่อไปพี่ออยนะพี่ออยเสร็จน้องหมีเดี๋ยวจะฝากน้องแพรวถ่าย ให้ น้องหมีด้วยนะเชิญครับพี่ออย
ได้ค่ะก็วันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณนะคะท่านอาจารย์ดรบัญญัติปัญญานะคะแล้วก็ผสทรเลิศชัยสุธรรมนนท์นะคะท่านหัวหน้าที่ ให้มาอบรมในวันนี้นะคะที่พัฒนาทักษะความรู้ของออยเองนะคะซึ่ง จริงๆออยก็คล้ายๆกับพี่หนึ่งนะคะ ก็คือ
อืม
เราก็ไม่คิดว่าเราจะเป็นวิทยากรนะคะ <laughs> แต่วันหนึ่งด้วยความบทบาทหน้าที่ที่เราทำอยู่ทุกวันเรื่องของการสอนงานหรืออะไรต่างๆมันคือสิ่งที่เหมือนเป็นการเป็นวิทยากรไปในตัวอยู่
ครับ
เป็นการที่เราต้องไปพูดนำความรู้ของเราที่มีให้กับคนที่ต้องปฏิบัติงานนะคะ
อืม
แล้ววันนี้นะคะก็ได้รับความรู้นะคะ แล้วก็ได้ มิตรภาพที่ดีๆนะคะ จากพี่น้องทุกท่านนะคะ ก็ทั้งน้องสามคนนะคะ ซึ่งก็เป็นแรงบันดาลใจว่าเด็กยุคใหม่สมัยนี้นะคะ มีความมุ่งมั่น มี เป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนนะคะ ในการที่จะเดินต่อไปในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ถ้าย้อนไปสมัยก่อนพี่อาจจะไม่มีแบบความมุ่งมั่นอะไรขนาดน้องที่ชัดเจนขนาดนี้เนาะเออ
เออจริงจริงจริงเห็นด้วยมากเลย
เจอใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างพี่หนึ่งเองเนี่ยก็ เปิดโอกาสเนาะ เปิดโลกของ ทางด้านเทคโนโลยีนะคะ เรื่องของแอปพลิเคชันนะคะ super app อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทางพี่โสนีนะคะ ที่แบบดูแล้วเป็นรุ่นพี่ที่ไม่ได้เชย แล้วก็ไม่ได้ล้าหลังนะคะ ซึ่งท่านมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่สามารถที่จะเป็นแชร์องค์ความรู้ให้กับเราน้องๆในทีมได้แบบค่อนข้างมหาศาลนะคะ เป็นคลังความรู้ knowledge ที่แบบยิ่งใหญ่มาก data big data เลยนะคะ แล้วก็น้องกอล์ฟนะคะ ก็เป็นนักธุรกิจนะคะที่ ไฟแรงนะคะ แล้วก็ มีความสุขุมรุ่มลึกนะคะ มีมุกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ แล้วก็เป็นการพบปะของจากเดิมที่เราไม่คิดว่าการสัมมนารอบนี้ วิทยากรอย่างมืออาชีพกับเราได้ทีมจฟที่มีเพิ่มมาอีกสองท่านสามท่านด้วยนะคะ เหมือนเป็นสมาคมจฟเพิ่มขึ้นเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับปรบมือครับอ่าเดี๋ยวให้น้องหมีเนาะน้องแพรวอาจารย์ขอรบกวนถือให้น้องหมีหน่อยอ่าพี่หมีพี่หมีเด็กเพราะพี่หมีจบแล้วเนาะ อ่าเชิญครับพี่หมี
แล้วนะครับ ก็เป็นน้องใหม่หน้าเก่านะครับ เพราะว่านั่ง observe อยู่ข้างหลังเกือบทุกรอบนะครับ แต่ท่านที่เคยเข้ามาเรียนในคลาสนี้ก็จะได้เห็นผมนั่งอยู่ข้างหลังบ่อยๆแต่บอกเลยครับนั่งอยู่ข้างหลังกับตรงนี้ต่างกันมาก
อืม
แค่นั่งฟังเฉยๆกลับมาลองเรียนแล้วต้องออกมาพูดตรงนี้ต่างกันมาก
อืม
ที่นั่งของผมเมื่อก่อนคือตรงนู้น ปัจจุบันตรงนี้ต่อไปก็หวังว่าจะอยู่ตรงนี้
นี่
แล้วก็ต้องขอ
สุดยอด
เราก็ต้องขอขอบคุณก่อนก็คือดรบัญญัติปัญญาที่คอยส่งพยายามให้ผมได้เรียนได้ศึกษาเพิ่มมากขึ้นจะได้มีความรู้ก็คือ knowledge ตอนนี้ก็คือยังขาด knowledge แล้วก็ความชำนาญเรื่อง skill อยู่ ก็ต้องฝึกกันไปเรื่อยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านจริงโดยพี่ก๊อฟครับ วันนี้ขอบคุณจริงๆครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วรับมุกดีมากครับขอบคุณครับ ก็เรียกว่าไม่ทำให้ผมตายเลยแล้วก็คาดหวังว่าจะได้เห็นทุกท่านในโครงการต่อๆไปแล้วก็วิชาต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับ สุดท้ายครับพี่ใหญ่ของเราครับ หลังจากพูดจบเดี๋ยวอวยพรให้เราด้วยนะหนึ่งนาทีนะหนึ่งนาที แล้วก็อวยพรให้เราเสร็จก็
อาจารย์อาจารย์ให้เกียรติ
รับประกาศถ่ายรูปนะครับ เชิญครับพี่ครับ
อาจารย์ให้เกียรติตลอดทุกทั้งงานเลยนะคะเนี่ยเกรงมากเลยอะมีความรู้สึกว่าแบบกลายเป็นอะไรที่อาจารย์ต้องเป็นภาระกับเราเยอะต้องขอขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะ
ครับ
แล้วบอกตามตรงเปิดโลกทัศน์คนแก่หนึ่งคนนะคะที่มาคิดว่าการเป็นเทรนเนอร์ซึ่งได้เคยอบรมมาบ้างได้เคยได้ร่ำเรียนมาบ้างอบรมบางคอร์สจากสถานที่อื่นๆนะคะ
ครับ
ที่จะที่เคยทำมาก็ไม่ได้เต็มสมบูรณ์แบบแบบนี้ถือว่าที่นี่ให้เยอะมากนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งน้องๆทุกคนคือครูของพี่เพราะว่าแต่ละ character แต่ละแต่ละท่านมีอะไรดีอยู่ในตัวทุกคนเลย
ใช่ครับ
ทำให้เราได้เก็บเกี่ยวด้วยนะคะการมองบางครั้งนั่งมองแล้วก็นั่งเก็บเป็นความรู้นั่นคือครูทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้มีคุณค่ามากนะคะและพร้อมที่จะเป็นมือโปรในอนาคตมีอนาคตทุกท่านเพราะอาจารย์บัญญัติให้เต็มที่และปล่อยเสรีในเรื่องการแสดงออกไม่กักให้อนาคตพร้อมที่จะให้เดินกับอาจารย์อาจารย์ทุ่มเทให้ก็สมกับอาจารย์ที่บ่มเพาะนะคะซึ่งตัวอาจารย์เองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่เลยค่ะ
สาธุครับพี่
ความรุ่งเรืองของอาจารย์ยังมีไกลเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าอาจารย์ให้กับลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็คงไม่ทอดทิ้งแน่นอนต่างคนต่างเป็นแขนขาซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะคะมีโอกาสยังไงก็ยินดีค่ะเพราะว่าช่องทางในการที่จะบางทีทุกๆคนมีอะไรดีๆอยู่ในตัวอยู่แล้วส่งข่าวช่วยเหลือกันได้นะคะโสนีได้ข่าวสารอะไรก็จะช่วยค่ะยินดีเต็มที่นะคะถึงแม้ว่าวันนี้มองดูว่ามันสั้นนิดเดียวสองวันในการเรียนนะคะแต่ความรู้และความผูกพันและรอยยิ้มมิตรภาพมีมีคุณค่ามากค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ให้พรพวกเราหน่อยได้ไหมครับพี่พวกเรา
โอ้ยให้เกียรติอาจารย์ให้เกียรติจังเลย
ให้พรเราหน่อยครับพี่อวยพรให้ลูกๆหลานๆหน่อยครับพี่น้องๆนุ่งๆหน่อยครับ
คงไม่มีอะไรมากมั้งก็คุณพระศรีรัตนตรัยค่ะทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วนะคะนึกถึงคุณพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครอง แล้วก็แผ่กุศลให้กับตัวเอง ทุกเช้าก่อนเริ่มทำงานนะคะ ทุกย่างก้าวคุณจะประสบแต่ความสำเร็จ ติดต่องานใดๆก็ไม่สะดุดด้วยนะคะ มีผลมาก ก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนมีความมุ่งมั่นและร่วมได้ร่วมบุญบารมีกับอาจารย์บัญญัติ ทุกอย่างก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรือง ขอให้สำเร็จโดยเร็ววันได้เงินล้านทุกคนนะคะ
สาธุครับพี่ขอบคุณครับอ่าปรบมือดังๆครับอ่ะ